ฟุก แพงว่า เรา เลิกกันเถอะ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อพระแพง หรือจะเรียกฉันว่าแพงเฉยๆก็ได้ค่ะ ตั้งแต่วันที่เราเลิกกัน ฉันก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติเช่นเดิม เฮ้ย แต่มันก็ไม่ได้แตกต่างไปจากตอนที่เราคบกันเท่าไหร่หรอก ฉันก็ยังคงนั่งคุยกับเพื่อน เฮฮาบ้าบอไปตามประสา ส่วนเรื่องเรียนน่ะเหรอ <laughs> ไม่มีวันซะหรอก ชีวิตที่แสนจะเรียบง่ายของฉัน ผิวเผินมันก็ดูธรรมดาแบบนี้แหละ แต่จะมีใครรู้บ้างล่ะ ว่าที่จริงฉัน รู้สึกเหงามากมายขนาดไหน
เนี่ยวันนั้นเว้ยเดินออกมาจากตึก QS1 เจอเกรียนแกเกรียน
เกรียนเหรอ
จริงเกรียนถือไม้พองด้วย ใส่จนลูกเสือ เกรียนจริงๆเฮ้ย แพงนี่แกเป็นอะไรของแกวะ ฉันถามแกจริงเหอะแกยังลืมไอ้ฟุ้งไม่ได้กะวะ
เออช่วยด้วยเหอะ
แล้วน้ำล่ะ
ใช่ใช่
เออ
น้ำอะเหรอ ไม่รู้เหมือนกันว่ะฉันก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน
ผู้ชายให้เลือกเยอะ เยอะมาก เฮ้ยน้ำมามึง น่ะ เอาแล้วมึง พ่อมา
อุ้ย อุ้ย จริงด้วยอ่ะ
นี่แหละค่ะน้ำ เขาเป็นคนที่น่ารักมาก ตามใจฉันทุกอย่าง คอยดูแลเอาใจใส่ฉันตลอดเวลา ตามฉันต้อยต้อยต้อย น่ารักเหมือนลูกหมาเลย <laughs> ถามว่าเราเป็นแฟนกันหรือยังหรอ มันก็ไม่เชิงอะนะ ถึงแม้ว่าน้ำจะดีกับฉันแค่ไหน แต่ยังไง น้ำก็มาแทนฟลุกไม่ได้อยู่ดี
แพงว่าอย่างที่น้ำว่าปะ แพง แพง แพง
หืม
เนี่ยแพงคิดอย่างที่น้ำคิดเปล่าตรงนี้มันไม่น่าจะใช่เนอะ
อะไรหรอ
อ้าวแพงไม่ได้ฟังที่น้ำพูดเมื่อกี้เลยอะครับ
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวแพงมาละกันแพงไปซื้อน้ำก่อน โหยร้านปิดอ่ะ
เอาร้านปิดเหรองั้นเดี๋ยวน้ำไปซื้อให้นะตรงนั้นอะ
อืม
ขับมอเตอร์ไซค์ไป
สวัสดีครับ ผมฟุก ตั้งแต่วันที่แพงบอกเรื่องผมไป ผมก็มาคบกับเดีย ผู้หญิงที่ผมแอบชอบเธอมานานแล้ว ฟังดูเหมือนผมเป็นคนไม่ดีเลยเนาะ แต่มันก็อธิบายยากนะครับ ถ้าคุณไม่ลองมาเป็นผม คุณก็ไม่มีทางเข้าใจผมหรอก และนี่แหละครับ เดีย ผู้หญิงที่ผมรัก ความรักของเราดูผิวเผินมันก็ดูมีความสุขดีใช่ไหมครับ แต่สำหรับผม แพงก็ยังเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดอยู่ดี
เฮ้ยมึงยังไม่ลืมเพลงเหรอวะ ที่แรกมึงก็อยากเลิกกับเขาไม่ใช่เหรอ
กูก็ไม่รู้ว่า
อ้าว น้องเดียมมึงอะ ฮะ
กูก็ชอบเดียนะเว้ยแต่ว่าแบบ เหมือนเขาไม่ค่อยสนใจกูเลยว่ะ
อุ้ย พูดถึงแม่แม่ก็มาแล้ว
โอ้โห ไปเร็วๆนี่เสร็จยัง
เฮ้ยเฮ้ยไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วเฮ้ยไปแล้ว
เร็วเร็วๆนะ โอ้ยเซ็งอ่ะ ไม่มีอะไรทำเลยอ่ะ เต้นให้ดูหน่อยเด
โหเต้นอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่เอาอาย
เร็ว เต้นให้ดูหน่อย
คนเยอะแยะ
ไม่เห็นมีใครเลยเหอะ
โหเดีย ให้ฟุกทำไมเนี่ย
อ่ะไหนบอกว่ารักกันจริงไง รักจริงก็เต้นดิ
โหย ก็ได้ เพื่อความรักที่ฟุกมีต่อเดีย
โอ้โห อ่ะ เอาตลกตลกนะ
ตรงนี้เลย
ตรงนี้ เต้น
ตลกเหรอ
หน้าแดงทำไม หน้าแดง ช่วยด้วย
แพงอ่านอะไรอยู่เหรอ
อ่านหนังสือ
อืม งั้นเอาน้ำปะ
ไม่อ่ะไม่หิว
กาแฟปะ
อืมเดี๋ยวนอนไม่หลับ
งั้นกินสาเกไปเลยจะได้นอนหลับสนิทชัวร์
อะไรเนี่ยตลกละ อ้าวแล้วเอากล้องมาทำไมอ่ะ
อ๋อเออลืมไปเลย เนี่ยเราถ่ายไว้
อะไรถ่ายอะไร
ถ่ายรูป
อืม
ดูดิสวยปะ
ไหน เออสวยดี
เนี่ยนะแล้วเขากะว่าวันหลังอาจจะให้เพื่อนนำมาถ่ายให้
อืม
สวยไหม
อืมอืมอืม
ดูวิวดิ เนี่ยรูปเนี้ย ภูมิใจนำเสนอเลยคิดดูนะถ้ามีเราสองคนนะยืนอยู่ตรงเนี้ย เพื่อนเรามาถ่ายรูปสวยด้วยนะ
ไม่สวยอ่ะ
ไม่สวยอะไรแพงแพงดูดีๆอ่ะ ดู
แพงไม่ชอบ
อะไรแพงแพงดูเนี่ยถ้าตรงเนี้ยนะ เราจะยืนอยู่ตรงนี้กันสองคนแล้วมันแบบจะเป็นวิวดูหมอกดิแพง
น้ำแพงบอกว่าแพงไม่ชอบ